สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ หนังสติ๊กเข้าใหม่นะครับ นี่ครับ เป็นสแตนเลสนะครับ หัวเป็นหัวแต่งนะครับ เป็นไทเทเนียม เป็นลายไทเทเนียม ไม่รู้ว่า เป็นเผามาหรือว่าเป็น งานจริงนะครับ แต่สวยครับ เป็นสนับมือนะครับ เก็บไว้ใช้เวลาฉุกเฉินก็ได้ครับ ทุบกระจก เป็นอาวุธ ป้องกันตัวเป็นอะไรก็ได้นะครับ ตัวหนังสติ๊ก เป็นสอง เป็นสองท่อนนะครับ เป็นที่จับเป็นตัวหนังสติ๊กแล้วก็ตัวง่ามนะครับ ถอดออกจากกันได้ ง่ามสนิทดีมากเลยครับ ทางร้านจะแถมให้กับลูกค้าก็จะมีเป็นลูกเหล็กสองถุงนะครับ แล้วก็ยาง สองสามชุด ก็แล้วแต่รอบครับ แต่ขั้นต่ำนี่คือสองนะครับ แล้วก็จะมีเป็นชุดเล็งนะครับ ชุดเล็งข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น เป็นสกรูหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เป็น สายใยแก้วนะครับ ทำเพื่อเรืองแสงนะครับ การใส่ก็ไม่ยากครับ จุดไฟฝั่งนี้ แล้วก็ตัดเหลืออีกนิดนึง แล้วก็จุดไฟอีกฝั่งหนึ่ง ว่าทางโรงงานเขาไม่ได้ทำมาให้นะครับ ใส่ไม่ยากครับ ใส่ไม่ยาก นะครับ เอาไว้ยิงท่า เก้าสิบ องศาครับ โอเค เดี๋ยวจะประกอบยางให้ดูนะครับ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหน ถ้าใครยิง เก้าสิบ องศานี่ชิดหัวบนนะครับ แล้วก็จะมีเป็น ประแจดาวแฉกนะครับ หกแฉก หกหรือแปด สอง สี่ หก หกแฉกนะครับ แถมให้อีกตัวหนึ่ง คือพร้อมเล่นพร้อมใช้งานนะครับ ส่วนลูกก็สั่งเพิ่มเติมได้ครับ ถุงละร้อย เป็นไอเทมที่น่าสะสมนะครับ กว่าจะได้มานะครับตัวนี้ ทั้งราคามันสูงแล้วก็ก็ไม่ค่อยอยากจะสต็อกเท่าไหร่นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ สต็อกก็สต็อกน้อยนะครับ เพราะว่ามันปล่อยออกยาก เพราะราคามันสูง นี่ครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ สามร้อยห้าสิบกรัมพอดีนะครับ สามขีดครึ่งนะครับ สำหรับใครชอบสะสมนะครับ สไตล์สวยมากเลยครับ ตัวนี้ก็หมุนออกได้นะครับ เป็นแต่งนะครับ แนะนำเอาไปใช้เป็น <laughs> สำหรับกีฬานะครับ เวลากลางแจ้งฝึกความแม่นฝึกสมาธินะครับ ก็บางท่านก็ไปใช้ในการ ล่าหากินก็ไม่ว่ากันนะครับ ไปยิงปลายิงนกก็มีนะครับ นี่ครับ ส่วนระยะเราก็ค่อยไปโฟกัสกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่า จะยื่นออกมาสูงเอ้ย ยาวหรือสั้นนะครับ นะครับ อ่า หกเหลี่ยมจะซ่อนเข้าไปข้างในนะครับ ไม่เกะกะนะครับ สวย นะครับ ยิงท่า เก้าสิบ องศา โอเค เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเอามาลองรีวิวในการยิงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ส่วนลิงก์นะครับ ถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อนะครับ จะแปะไว้ข้างล่างคลิปนะครับ เป็นเพจและก็เป็นทาง Shopee นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรุ่น อื่นๆเข้ามาในร้านนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นรีวิว ให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะทำเป็น อ่า insert สวยๆให้ดูนะครับ